Surprise, motherfucker.
อ่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผม Devil Breaker หรือ DBK Channel ครับ รู้สึกว่า แทบจะไม่ได้เล่นกันเลย เพราะว่ารู้สึกว่า หลายๆอย่างครับ รู้สึกว่าการที่เราได้โตขึ้นมาเราแบบเราได้เจออะไรหลายๆอย่างแล้วแบบว่ามันก็ไม่ค่อยว่างอ่ะจริงๆมันก็ว่างแต่แบบรู้สึกว่า เราก็ไม่ได้ต้องเล่นเกมเสมอไปใช่ไหม แต่ก็ยังอยู่นะครับยังยังอยากจะกลับมาแคสให้ทุกคนดูกันเนาะ วันนี้ครับเรามากับเอ่อ Digimon Master Online Server Steam นะครับ ซึ่งเอ่อวันนี้ผมมีอีเวนต์ก็คือผมมีนี่ครับผม ตัว Miracle Ticket นะครับผมเลเวลหนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยใบนะครับ วันนี้เราจะลองมาสแกนทั้งหมดนี่เลยนะ ว่าจะมีโอกาสได้ตั๋วเลเวลสิบไหมดวงดีจะดวงดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วพูดถึงเราก็ลองก่อนเลยครับผม เราจะลองก่อนหนึ่งเซตนะฮะผมเต็มกราฟไปเลยปึ้ง อ่ายังไม่ก็คือสแกนอันนี้คือสแกนได้หมดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าที่เราสแกนไปเนี่ยเราจะ ได้หรือเปล่าผมจะค่อยๆสแกนไล่ไปทีละอันเลยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าการสแกนขึ้นทีละอันเนี่ยมันดีกว่านะครับผมสแกนไปก่อนหน้านี้แล้วเอ่อหนึ่งร้อยใบนะครับสรุปก็คือเกลือแดกครับ คือได้เลเวลเก้ามาสองอันนะครับแต่ว่าเลเวลเก้าคือเลเวลสิบเนี่ยไม่ออก มันออกแค่สองอันนะงานนี้ก็มีแววเกลือมาแต่ไกลเลย ก็อาจจะมีการกรอคลิปดูนะไม่รู้ว่า เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ามันจะนานแค่ไหนนะตามความเหมาะสม โหแม่งขึ้นเลเวลเจ็ด ก็แหกแล้ว skip เลยฮะเพราะว่า ไอ ดี Steam เนี่ยมันของซ้อนกันไม่ได้เนาะ อ่าแม่งตายที่เลเวลเจ็ดกันหมดเลย อืมอันนี้ตายตั้งแต่เลเวลสี่เลเวลห้าแม่ง เออขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย เออ เออ เอ้ยแม่งตายเลเวลเจ็ดกันหมดเลย ทำไมตายที่เลเวลเจ็ดกันหมดล่ะ ตายที่เลเวลแปดก็ได้ เอ้ยแม่งตายเลเวลเจ็ดกันหมดเลย เป็นอาถรรพ์ปะเนี่ยเดี๋ยวผมได้มาผมจะหยุดไปก่อนนะ เดี๋ยวผมไล่ขึ้นหกก่อนแล้วกันนะนะ ถ้ามันชอบแหกตรงนั้นนะ แม่งแหกตั้งแต่หกเลย มันรู้ว่าเราจะเล่นตุกติก แม่งเลย เออ เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน แม่งเลยโคตรเกลือเลย รู้สึกมันไม่ไม่ได้ไม่ได้มีลุ้นเลย ยิ่งสแกนแล้วรู้สึกว่ามันยิ่งไม่ใช่ อืมละลายสลายเป็นดิจิคอไปเรียบร้อย อืมไปอีกอันแหละ คำเกลือนี่มันอะไรกัน ได้เลเวลหกมาหนึ่งอัน อืม ดิจิคอ อยากจะร้องไห้ อืมหกเหลือหกสองอัน แม่งเอ้ย อืม มันทำไมมันสแกนยากสแกนเย็นนักเนี่ย เนี่ย ขึ้นหกขึ้นเจ็ดนะมันชอบแหกจังเลยไม่รู้เป็นอะไร อืม ไปไปจีจีขอให้หมดไป เริ่มรำคาญแหละ คืออันนัก อืมสมใจ อืม อืม เนี่ยมันเป็นอะไรกันเลยหกเลยไปเจ็ดไม่รู้ พอขึ้นหกเจ็ดทีไรแม่งก็บึ้มทุกที ก็แค่เนี้ย อืมแค่เนี้ย อ่าเลเวลเจ็ดมาหนึ่งอัน เลเวลเจ็ดมาสองครับเก็บไปก่อน ผมไปแลกดิจิคอก่อนอันนี้ก่อน นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีดิจิคอในตัวอยู่ ต้องต้องเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะเอาไปแลกนะ โอเค จะมาแลกดิจิโคลน S เอาไว้ใช้ในการโคลนเนาะ อ่า โอเค ก็มาสแกนกันต่อ ก็ยัดไปเต็มกราฟไปก่อนเลย ปึ๊บ ปึ้งโอเคไม่มีล้มเหลว อืม ใส่ดิจิคอลในนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ ผมจะไล่สแกนแล้วนะ อันสีม่วงนี่มีอยู่กี่อันเนี่ย อ๋อมีสองอันมีอันนี้อันนี้ ใคร อือหือบึ้มไปแล้ว แล้วไอ้เหี้ยแล้วไปทำให้มันเต็มทำไมเนี่ย ไม่น่าเลย ช่องมันก็ว่างของมันอยู่ดีๆ อือหือ อืมดิจิคอไปอีกครับ แต่ตั๋วร้อยใบนี้ถ้าได้คือฟลุกจัดอะ แต่ก่อนนั้นนี่ผมก็ลงทุนไปละร้อยห้าสิบใบนะเท่ากับว่าผมจะได้จริงๆก็แค่ ลงทุนไปก็สองร้อยห้าสิบใบอะถ้าได้ก็คือแบบ คุ้มจัดเลย เดี๋ยวต้องรอดูนะว่า จะได้ไหมโอ้โหแม่ง มันชอบมาตายตรงแถวๆห้ากับหกเยอะมากอะ ขึ้นยากมากจริงๆเดี๋ยวผมจะหยุดไว้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดแบบ ขึ้นได้อะหยุดไปห้าก่อนแล้วกัน รู้สึกว่า มันชอบมาตายตรงห้าเยอะมาก เนี่ย ถ้ามันขึ้นแล้วอุ่นใจหน่อยจะได้แบบไม่ต้องแบบ มาวุ่นวายอะไรกับมันมากนะ เนี่ยให้มันแบบ ติดเยอะๆเราจะได้แบบมีกำลังใจ อืมแหกไปแล้ว เอ้ยอยากชื่อขึ้นนะครับ แค่นั้นแหละ ไม่ได้หวังอะไรมาก อยากชื่อขึ้น ตัวมิราเคิลเลเวลสิบ โอเค อืมตัวพวกนี้ยังอยู่กับเรานะ มาขึ้นหกกัน เอ้ยนี่ขึ้นหกได้ครับ ไปแล้วหนึ่ง มาสอง มาสาม ขอห้าอันขออีกอันขออีกอัน ขออีกอันขออีกอันขออีกอัน เออ ขึ้นเจ็ดขึ้นเจ็ด มาหนึ่งขอสามขอสาม ขอสามขอสามขอสาม โอ้แม่งไม่มาเลยวะ ไม่มาสองอันนึงอันนึง โอเคได้อยู่ ผมจะแลกผมจะค่อยๆไต่ขึ้นไปเนาะเพราะว่าการที่เราแบบมาวนใหม่หมดมันจะรู้สึกแย่ ผมไม่อยากจะมานั่งวนใหม่ รู้สึกใจเต้นตุบๆนะ เพราะว่า เอ่อเราลงทุนไปก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้ผมมีเลเวลเจ็ดทั้งหมดสี่อัน จริงๆถ้ามีเลเวล เก้าตีเลเวลเจ็ดเยอะกว่านี้น่าจะดีมากเลยแต่ว่าด้วยความที่ว่างบเรามัน ค่อนข้างจะน้อยเนาะ เดี๋ยวดูอีกทีครับอาจจะจัดเพิ่มอีกสักร้อยใบ โอเคตุ้มมาก่อนปึ้งโอเคเต็มเต็มกราฟ อันนี้เก็บเพิ่มมาในคลังก่อนนะ เพราะผมขี้เกียจมารอสแกนทีละอันเนี่ยมันช้า โอเคแม่งแหก ผมจะมาหยุดที่ห้าก่อนละกันถ้าได้ห้าจะหยุดก่อนแล้วค่อยขึ้นสแกนขึ้นหก โอเค โอ้ย เกร็งครับ มือสั่นเดี๋ยว วางงี้บ้างดีกว่า กด skip ตลอดผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ อันนี้แล้วสาม โอเคขึ้นห้าขึ้นสี่ก่อน โอเคขึ้นห้า โอเคได้ โอเค ผมกดตลอดเหมือนเมื่อกี้ไม่ไหวแล้ว skip ไปทีนี้แบบ โหปวดแขนจัดเลย โอเค มาสวยอยู่มาสวยอยู่มาเวดี อย่าเพิ่งหายกันหมดนะ โอเค ได้แบบนี้ โอเคอีกทีนึง โอเคเยี่ยม โอเค โอเคที่ตอนนี้มาดีใช้ได้เรามีผู้เข้ารอบหลายคนนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าพอขึ้นหกเนี่ยมันจะหายไปสักกี่อันเดี๋ยวเอาขึ้นห้าให้หมดก่อนว่ามันจะหามันจะมีกี่อันจริงๆอยากให้ได้หมดนี่นะขึ้นห้าแล้วขึ้นหกด้วยขึ้นเจ็ดขึ้นแปดขึ้นเก้าขึ้นสิบ ถ้าพูดไวไปก็ขออภัยด้วยนะ จริงๆผมก็ยังเหมือนเดิมหรือเปล่านั่นสิ รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ใครคิดถึงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมพูดคุยกันได้เนาะสอบถามได้ฮะ ว่าแบบโอ้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวผมมาตอบจริงๆมันก็ตอบได้เลยแหละก็สบายดี <laughs> โอเคขึ้นระดับหกกัน อ่าหกมาแล้วหนึ่งครับผมย้อนกลับหลังไม่น่าแล้วกันหกมาสองครับเยี่ยมไปเลย อ่าพูดแล้วแปะแล้วหก หกอันที่สามโอ้ไม่มาเลยหกอันที่สามครับหกอันที่สามแม่งแหกติดติดติดเลยเว้ย อันที่สามหกอันที่สาม อ่าผมขอห้าอันแล้วกันหกอันที่สี่มาโอเคหกอันที่ห้า โอเคหกอันที่หก เอ้ยโอ้ยหกอันที่หก เอ้ยหกอันที่เจ็ดขอเจ็ดอันสวยๆโอ้ หกอันที่หกนะขึ้นเจ็ดกันดีกว่าไป อืมเจ็ดอันที่หนึ่ง เจ็ดอันที่สองครับมามาแล้วเจ็ดอันที่สามครับ เจ็ดอันที่สี่ครับมาว่ะตื่นเต้นตื่นเต้น นี่เจ็ดอันที่ห้าพออันที่ห้าอันที่ห้า เอ้ยมีเจ็ดทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าพอลุ้นได้พอลุ้นได้ มีเจ็ดทั้งหมดแปดอันนะ เดี๋ยวผมไปเอาอันอื่นขึ้นมาก่อนเนาะจะได้แบบดูเยอะๆมันจะได้แบบมีกำลังใจในการกด ตื่นเต้นมากครับบอกเลยจังหวะนี้ ดิจิคอตรงนี้มันจะแลกไม่พอ ผมต้องใช้แลกโคลนอันอื่นมา อืม มีแค่ยี่สิบเจ็ดอันขาดอีกสามอัน เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มก็ได้ฮะเอาอันนี้ให้เต็มกราฟก่อนแล้วกัน อันนี้อันนี้ ปึ๊บโอเค อันนี้ก็เก็บเพิ่มเข้าไป ผมค่อยมานั่งหานั่งเอาถอดบัฟคืนโอเคเดี๋ยวผมสแกนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาอันนี้ขึ้นไปก่อนโอเค ไป โอเค โอเคหยุดก่อนผมจะหยุดที่ห้าก่อนนะก็อย่างที่เคยบอก โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ ผมค่อยๆช้าลงนะฮะ สแกนตลอดนี่ ไวนี่ไม่ พังตลอดนะต้องค่อยๆโอ้ โอ้โห รีดวงก่อน อันนี้นี่ชักท่าไม่ดีแล้วฮะ ขึ้นห้ามาได้อันเดียว สองอันนะ อันนี้ จากหลายๆอัน ขึ้นห้ามาได้สองอันตอนนี้ มันจะมีผู้เหลือรอดไปถึงเจ็ดอีกกี่อันเนี่ย โอเค มันจะมาขึ้นหกกัน อืม ไปแล้วฮะ เฮ้ย ได้อยู่หกมาครับ อันนี้ อันนี้หกได้ อ่า ขึ้นเจ็ด ขึ้นเจ็ด อันนี้ได้ครับ เจ็ด เพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วฮะ อ่า ได้เจ็ดมาเพิ่มอีกหนึ่งอันครับ นี่เจ็ดมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดเก้าอันแล้วนะ ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ผมแลกดิจิคอก่อนนะ เอ๊ะ มา ทีนี้ ผมต้องเอาอันนี้ให้มัน ต้องแบ่งมันอะต้องแบ่งมันนี้มันหนึ่ง ให้มันเหลือหนึ่งช่อง ผมก็จะสแกนอันนี้ ปึ๊บ มันเต็ม แล้วก็เอาอันเนี้ยใส่ขึ้นเข้าไป อ่า ก็จะมีช่องว่างช่องหนึ่งแล้ว โอเค ไป ไป เหลือห้าก่อน ปึ๊บ อ่า มาแล้วหนึ่งอันครับ อันนี้ห้า โอเค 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 โอ้ย อืม ขออีกสักอันได้ไหม ขอคงไม่มากไปใช่ไหม อ่า อีกสักอันละกัน เออ ไป เออ โอเค ขอหกสักสอง สักสองสามอันก็ได้นะ เอ้ย หกมาแล้ว ขออีก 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 เออ ขออีก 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 ขึ้นหกมาเยอะ โอเค โอเค ขอเจ็ด ขอเจ็ดมาเยอะ เจ็ดมาเยอะ โอ้ ไปแล้วหนึ่ง เอ้ย มาแล้วเจ็ดมาอีกหนึ่ง ขออีก ขออีกสอง ขออีกสอง เอ้ย ขออีกสอง ขออีกสอง เอ้ย ขออีกอันนึง ขออีกอันนึง เออ โอ้ ตอนนี้ผมมีเลเวลเจ็ดเยอะมากครับผม มีเลเวลเจ็ดเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีทั้งหมด สิบสอง อัน ผมต้องการมากกว่านี้ ผมต้องการด้วยตัวที่เหลือเนี่ย หวังไว้สัก สิบหก เอ้ย สัก สิบเจ็ด อัน เนาะ ถ้าได้เนี่ย ก็จะได้มีลุ้นขึ้น ขึ้นสิบหน่อยเนาะ เพราะขึ้นแปดขึ้นเก้าเนี่ยต้องน่าต้องใช้ดวงมากเลย ผมไม่อยากจะเสียใจอีกแล้ว เคยหมดกับตั๋วมิราเคิลมาสองรอบแล้ว รอบแรกก็หมดไปไม่เท่าไหร่หรอก มี มีงบน้อย รอบนี้ก็มีงบน้อยเช่นกัน มาลองดูกันดีกว่า โอเค ถือว่ารอบที่แล้วนี่ใช้ได้เลย ผลงานดีมาก ต้องค่อยๆทำต่อไปนะฮะ คลิปอาจจะยาวนิดนึง หรืออาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมดูอีกทีว่าจะตัดคลิปไหมหรือว่าจะ เอ่อเร่งเร่งความเร็วคลิปแทนหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกัน ตอนนี้ ขอเลเวลห้าเยอะๆหน่อย สักสี่ห้าอันก็ พอใจอยู่นะสำหรับเซตนี้ อ่า ขออีกสักอันแล้วกันนะ เลเวลห้า อ่า อ่า ไปแล้วบึมไปแล้ว ขออีกอันนะ อืม คือพอปาฏิหาริย์สักอันหนึ่งอะเลเวลสิบอะไม่ได้หวังมากเลยนะ จริงๆ แต่ก็หวังอยู่แหละ เราเราแบบลงทุนเราลงทุนน้อยเราก็ต้องแบบ หวังบ้างบางทีก็เอ้ยคนลงทุนน้อยก็หวังได้นะครับผม อ่า แมงบึมไปแหละ อืม ตามตามกันมาเลย เดี๋ยว อันที่มีเนี่ยถ้าอันนี้ไม่ได้ต้องรีดวงแล้ว อ่า ขึ้นเลเวลหกนี่มันยากจริงเลยแค่เลเวลหกแล้วเนี่ย อ่า มาแล้ว ขออีก อันนี้ติดอีกสักอัน โอเค อันนี้ตีสักอัน โอเค เจ็ดอีกสักอัน เจ็ดสักอัน สามในหนึ่ง หนึ่งในสาม หนึ่งในสาม เออ เลเวลเจ็ดมาอีกอัน เออ โอเค ได้เลเวลเจ็ดมาอีกอันนึง ถือ ถือว่าใช้ได้นะฮะ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ มันมีเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อัน อืม ยากนะเนี่ย โอเค ได้ดิจิคอไป แล้วก็ อันนี้ เราจะสแกนอันนี้ต่อ ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็รวมอันนี้คืน โอเค แล้วก็ก็สแกนนะที่เหลือ ตอนนี้ตัวเหลือ ยี่สิบสาม ใบนะฮะ เลเวลหนึ่ง อ่ะ ส่วนใหญ่มันจะแหกขึ้นช่วงห้าขึ้นหกนี่เยอะมากเลย ถ้าที่ผมสังเกตช่วงที่ผมแบบ ทำไอ้สแกนแรกๆนี่มันแบบแหกเอาแหกเอาเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า แหกเอาแหกเอา อืม แหกแล้ว อืม โอเค อืม ขออันสักสี่อันน่าจะกำลังดีอันนี้ อืม ระเบิดเป็นตุ้มเป็นดิจิคอไปเรียบร้อย ไปสักอันไป อ่า โอเค ผมจะขึ้นเลเวลหกแล้วนะ อ่า หกมาแล้วครับ อีกสักสองอัน ขออันนี้อีกอันก็ได้อะ ไม่หวังมากแล้วอ่ะ อีกอันอีกอัน โอเค ขึ้นเจ็ดสักอันหนึ่งหนึ่งในสอง โอเค ทั้งหมดตอนนี้มีเลเวลเจ็ดทั้งหมดอ่าสิบสี่อัน ถ้าจริงๆหวังหวังไว้ก็คือสิบเจ็ดใช่ไหม ถ้าขึ้นได้มากกว่านั้นก็น่าจะดีนะฮะ อืม โอเค โอเค ตอนนี้เรามีตัวอีกพอสมควร ได้อยู่ พอมีลุ้นครับ ด้วยจังหวะที่ครั้งนี้รู้สึกว่าดวงจะดีขึ้น แต่ต้องลองดูว่ามันจะดีพอจะทำให้เราได้ อ่า มิราเคิลหรือเปล่านะฮะ โอ้ มีคนสแกนได้ฮะ อยากได้จังเลยฮะ อยากขึ้นแบบนี้บ้างนะ จะได้มีโอกาสนั้นหรือเปล่านะ นี่แหกเลย แหกอัดหน้าตัวเลย ขึ้นเลเวลสี่ เลเวลห้าเนี่ย แหกจัง เออ ติดหน่อย เนี่ย สามอันสี่อันเนี้ย ติดให้หมด อืม บึ้มเป็นดิจิคอไปเรียบร้อยเลยนะฮะ ขึ้นเลเวลหกไปเลยละกันเนี่ย บึ้มดิจิคอไปเรียบร้อย skip ไป แหกเลยฮะ ไม่ต้องลองดูฮะ ลองกลับมา skip ดู อ่า แหก โอเค โอเค ผมว่าลุ้นยากแล้ว ตอนนี้มีสิบสี่อัน ถ้าอย่างน้อยสักสิบห้าอันน่าจะกำลังดีที่สุด เริ่มหวังน้อยลงแล้ว ด้วยความที่ว่าดวงมันเริ่มแบบแกว่งๆแล้ว แกว่งๆ ดวงมันแกว่งๆ โอเค มันก็ไม่ได้เยอะนะ จริงๆ เลเวลเจ็ด สิบห้าอัน ถ้าเลเวลแปด สิบห้าอัน หรือเลเวลเก้า สิบห้าอันเนี่ย คุยกันได้นะ เลเวลเก้า สิบห้าอัน ลองทำอย่างนี้ดูบ้าง ไล่ขึ้นไป เอาวะ เอ้ยติดหน่อย เอ้ย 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 สิบหกอัน โอเค ผมหวังได้แล้ว อันที่สิบเจ็ดต้องมาแล้ว ผมต้องแยกอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวผมไปแลกดิจิคอก่อนกัน เอาไม่พอ ได้โคน A ไว้แล้วกัน โอเค ผมแบ่งอันนี้มาก่อน โอ้ อ๋อ ลืมไป นี่คืน โอเค มีอยู่สามอัน ตื่นเต้นนะเนี่ย ใจเต้นตุบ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 เลย อ่ะ บุมไปแล้ว เลเวลหก ว่าแหละ อุ้ย ยังเหนียวอยู่ ขอใจอีกอัน เอ้ย แหกไปแล้ว มีไม่ถึงอ่ะ ของกระเป๋ามันเริ่มตันแล้วฮะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเก็บของก่อน อ่า ช่องเก็บของมันก็ยังมีแหละ แต่ผมขี้เกียจแบบมานั่งถอนออกแหละ โอเค ก็เดี๋ยวนั่งสแกนนี้ต่อ โอเค โป๊ะ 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 อ่า เดี๋ยวห้าไป ทุกอันมีความเป็นไปได้อยู่ฮะ ทุกอันมีโอกาสจะขึ้นเลเวลสิบ ถ้าเกิดผมดวงดีพอ อ่า เลเวลเจ็ดไปอีกอันนึง โอ้ ไม่ติดครับ ไม่ได้ ผมอยากจะมีไว้ให้มันแบบอุ่นใจอ่ะ มันช่องเต็มแล้วนะ แลกไปแล้วกัน แลกโคน A ไว้แล้วกัน โอเค ช่วง น่าจะเป็นหกอันสุดท้ายแล้ว เอาห้าอันก่อน นี่แล้วกัน เอาหมดเลย โอเค อันนี้ โอ้ ไปแล้วหนึ่ง ข้อเสียของ ไอ ดี Steam นี่มันแย่นะ ผมต้องมานั่งสแกนทีละอัน แล้วของก็ stack ไม่ได้ด้วย ไม่เหมือนพวก ไอ ดี Game King ที่แบบกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรู้เลยว่าได้อะไรจบไปเลย เกลือก็คือเกลือไปเลย แม่งโคตรลุ้นและแม่งทรมานน่าจริงๆ อันนี้เลเวลนี้มาทั้งหมด สี่อัน เลเวลห้า ตอนนี้กำลังลุ้นนะครับ เลเวลหกทั้งหมดมาแล้ว สองอัน อันที่สามมาแล้วฮะ อันที่สี่ตามมาหรือเปล่า อันที่สี่ตามมาฮะ เลเวลเจ็ดต้องขึ้นแล้ว อันที่หนึ่งฮะ ไปแล้ว อันที่เจ็ด เลเวลเจ็ด อันที่หนึ่งฮะ อ่า ไม่ได้อีกแล้ว อันที่เจ็ด อันที่หนึ่งครับ เลเวลเจ็ด อ่า แม่งหายหมดเลยครับผม ตอนนี้เราก็ได้เลเวลเจ็ดมาทั้งหมดสิบเจ็ดอันแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทั้งหมดสิบเจ็ดอันตามที่ผมหวังไว้เลย <laughs> ตรงเป๊ะตรงเกิน โอเค โอเคดิจิคอยหนึ่งอันนี้ผมก็ขอทิ้งไปแล้วกันนะ โอเคครับเรามาสแกนที่เหลือกันดีกว่าว่าเราจะมีโอกาสได้เลเวลแปดขึ้นเท่าไหร่ครับผมจะสแกนขึ้นทีละขั้นเนาะ ไป อืมมาแล้วครับเลเวลแปดอันที่หนึ่ง เลเวลแปดอันที่สองครับเอ้ยมาครับลุ้นอยู่ เลเวลแปดโอ้ ไปแล้ว เลเวลแปดอันที่สามครับไปแล้ว โอ้แม่งพลาดเดียวครับอันที่สี่อันที่สี่ เลเวลแปดโอ้ โอ้โห โอ้โห ก่อนเลยเต็มกราฟ อืม อันที่สี่เองเอ้ยอันที่สี่ โอ้ ผมเอาอีกสักอันไป เออ ห้าเอ้ยอันที่หกเอ้ยอันที่เจ็ดเอ้ยอันที่เจ็ด เอ้ยอันที่เจ็ด เออตอนนี้เหลือทั้งหมดรอดชีวิตทั้งหมดหกชีวิตนะฮะ คือเลเวลเก้า อันที่หนึ่งไปแล้วสอง เออไม่ขึ้นเลยเหรอไม่มีไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยเหรอ ไม่มีสักอันเลยเหรอที่ขึ้นได้ โอ้โห เฮ้ยอันเก้ามาหนึ่ง สอง ไป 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 โอเคครับผม เกลือตามระเบียบ ผลลุ้นมากเก้าอันที่สองเก้าสองอันเหมือนเดิมเลยคือผมคิดว่าทุกอันมีความเป็นไปได้อยู่ครับทุกอันมีสิทธิ์ที่จะได้แต่ว่า ก็ไม่ได้เนาะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาลาไปก่อนนะผมก็ขอกราบสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะบอกใจหน่อย <laughs> ไปแล้วครับ